อ้าวเราลำบากด้วยแม่ก็คนเดียวใครทำให้คนตายสาวคนนี้นี่ลูกชายอยู่ตรงนี้เหรอไม่รู้สิเอาลูกชายเป็นลูกสาวคือ ระดิงเรียนนะะ่ะสวัสดีค่ะ